วันนี้ก็เป็นงานที่ พี่ๆน้องๆศิษย์เก่าชาววิศวะได้กลับมาที่คณะแล้วก็กลับมาเยี่ยมเยือนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ผมเองก็รู้สึกดีใจที่ พอมีศิษย์เก่ามาเยี่ยมคณะเยอะๆเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่ดี การออกกำลังกายเนี่ยเป็นเรื่องที่ประเสริฐเลิศยิ่งนะทำยิ่งทำยิ่งดีการวิ่งนี่ก็เป็นอะไรที่เป็นการออกกำลังกายที่ไม่สิ้นเปลืองแล้วก็ได้สุขภาพที่ดี
เลือดหมูสู้ทิ้งไปต้องไว้ลายไว้ฝีมือ เสียงเชียร์ขึ้นพร้อมกันบ่ได้รังใครใคร มีใครจางไปเราของพวกวิศวกรรม
ยังมีปราสาทสีแดงน้ำสีตาแดงงดงามอย่างแสงแห่งเมืองชมพู อัศวินอัศวินีชวนดู
6
ผมนี้ให้เราเกิดมารับงานคำสั่งความไกล เป็นอาจารย์เป็นพ่อพวกเราจึงรวมรวมก่อพอเดียวกันในใจ คุณความดีปองไฟเลือดหมูคือสี
ขอบคุณ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านที่มาร่วม ทำโบกี้ในวันนี้นะครับวิศวะลาดกระบังนะครับเรารับคำท้าต่อมา แล้ววันนี้เรามากันทั้งหมด ประมาณ120เราจะขอท้า คณะ วิทยาศาสตร์จุฬาต่อ คณะนิเทศจุฬา และคณะสถาปัตย์จุฬา
คุณความดีปองไฟเลือดหมูคือสีผูกใจไว้ศักดิ์ศรีคงมันดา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 ของชาวปราสาทสีแดงโลหิตดินแรงสายทานแห่งใจแบ่งไปเทียมทัน อาพี่น้องรวมสีเลือดเดียวกันด้วยพวกเราจิตใจผูกพันมีค่ายหลักมัน จุฬา
โอเค99วิศวะจุฬา